ลูกอมเสี่ยงทายอี
ลูกอมเสี่ยงทายอี พีสอง
พี สอง สีเขียวนะทุกคนจะมีบูเกอร์กับอะไรนะบูเกอร์กับจูจิแพรนะครับทุกคนมา สามสองหนึ่ง
อือหือ
ลูกแพรครับทุกคนลูกแพร อะไรขี้โมกอ่ะ ใช่ลูกแพร
มันเป็นรสชาติไง
หืมเปรี้ยวๆหวานๆ
แล้วคิงโม่อะ
ก็จะไม่รู้เหมือนกันไม่กิน
รสชาติเป็นไง
เป็นไง
ไม่รู้ว่าคืออะไรนะกินกินไปก่อน
ต่อไปทุกคนจะเป็นอ่า คาปูชิโน่กับตับและหัวหอมนะทุกคน
กิน
อ่ะใครจะกินก็กินเลยอ่ะ
เพื่อกาแฟ
เอา ได้เลย
กาแฟ
อันนี้
โอ้โห
ได้เลย ตับบอก ตับบอก
ตับไป
ต่อไปเป็นเม็ดนี้แล้วกัน
ไปตับกุ้ง
อันนี้เป็นมัชเมลโล่กับแมงเหม็นนะทุกคนอ่ะใครจะกิน มึงอ่ะ
เดี๋ยวไหม
เอาเลย
โอ้โหกูอีกแล้ว
เดี๋ยวมาสามสองหนึ่ง
แมงเหม็น
อืม
ได้เลย
แมงมี
แมงเหม็น คือแบบ เคยเห็นไหมไอ้ไอ้แมงเหม็นที่มันแบบเวลามันมาเกาะแขนอะ
เอออย่างนั้นเลย
แล้วเนี้ยเอาเนี้ยเราตบมันใช่ไหมเอาทีนี้มันกลิ่นออกเลย
อืม
กลิ่นมันกลิ่นมันจะออก
เห็นไหม เออ กินอย่างนั้นเลยทุกคนผ้าพันแผลเก่ากับทับทิมมันทุกคน
โอ้โห
อ่ะ
วางสีนี่ดีกว่าสีแบบ
โอเค
อ่ะเอานะสามสองหนึ่ง
ได้ไหม
ผ้าพันแผลเก่าทุกคน ขมมาก
หืมขม
โอ้ยโคตรขมอ่ะ
ไม่ไหวจริงๆขม
โอ้ยคนมันขมมากอ่ะมันเหม็นแบบมันแบบมันเหม็นมากอ่ะ มา
อื่น
สุดท้ายแล้วคนสุดท้ายแล้วนะ
น้ำตาไหลเลย
ปลาปลาปลาเน่าปลาตายกับสตรอเบอรี่บานาน่าสมูทตี้
เฮ้ยทำไมไม่โชคดีเหมือนเมื่อวานเลยวะ
เออเมื่อวานโชคดี
มา
เฮ้ยรอด
อืมสตรอเบอรี่ banana smoothie
กูก็ได้มึง
ใช่นะ <laughs> ผมรอดูกัน
ได้ปลาตาย